อย่าปล่อยให้ไขมันคอเลสเตอรอลมาทำร้ายร่างกายของคุณ มากกว่า สี่แสน คนต่อปีที่คนไทยป่วยเป็นโรคหลอดเลือดหัวใจที่มีสาเหตุหลักมาจากไขมันคอเลสเตอรอลสูง นี่คือภัยเงียบที่ทำให้คนไทยเสียชีวิตเพิ่มขึ้นทุกปี จากอาการหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน โรคหลอดเลือดหัวใจมีสาเหตุหลักมาจากไขมันคอเลสเตอรอลเกิดการสะสมไปอุดตันที่ผนังหลอดเลือด ซึ่งพฤติกรรมในการใช้ชีวิตประจำวัน โดยเฉพาะการรับประทานของทอดของมัน และอาหารที่มีแคลอรี่สูง มีส่วนทำให้ระดับไขมันคอเลสเตอรอลสูงผิดปกติ วิธีการดูแลสุขภาพของผู้ที่มีปัญหาไขมันคอเลสเตอรอลสูงมากๆ จะต้องรับประทานยาลดไขมัน ซึ่งในระยะยาวอาจจะเกิดผลเสียต่อร่างกาย ในปัจจุบันผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่แนะนำให้ปรับพฤติกรรมในการรับประทานอาหาร และใช้สารสกัดจากไขเปลือกอ้อย หรือโพลีโคซานอลที่มีผลการวิจัยทางการแพทย์พบว่ามีส่วนช่วยในการลดระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยควบคู่ไปด้วย ประโยชน์ของสารสกัดโพลีโคซานอลจะช่วยลดความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดไขมันคอเลสเตอรอลชนิดรวม และไขมันคอเลสเตอรอลชนิดร้าย หรือ แอล ดี แอล และยังช่วยเพิ่มระดับไขมันดี หรือ เอช ดี แอล รวมทั้งเสริมการทำงานของตับในการเผาผลาญไขมัน ส่งผลให้ระดับไขมันคอเลสเตอรอลในเลือดลดลงได้อีกด้วย นอกจากนั้นยังช่วยลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือด เพราะสารโพลีโคซานอลเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ จึงช่วยลดการจับตัวเป็นก้อนของไขมันคอเลสเตอรอลที่ผนังหลอดเลือด อันเป็นสาเหตุให้เกิดภาวะหลอดเลือดแดงแข็งตัว ความดันโลหิตสูง และโรคหัวใจและหลอดเลือด ด้วยความห่วงใยจาก
MEGA We care.